สวัสดีครับ
เออเออวันดีวันดีวันดี
เอาคุณแม่ทำไมครับคุณแม่ทำไมอย่าอย่ายุ่งอย่าเอ
พบกับเราช่องพังใบเฟิร์น
อคุณแม่อย่าทำคุณแม่
วันนี้เราก็มีโอกาสนะครับ
ดีเลย
ตานะครับคุณตานะครับ มาแล้วตามมาดูนะครับ
จากคุณแม่ เอฟซี นะครับ
อื
ที่มอบกล้วยนะครับ
ม
หัว
นี่ครับ ให้เรามาเป็น ธุระแทนนะครับ
ตามมาดูนะครับภาพที่น่ารักมากเลย
สานต่อสะพานบุญนะครับ
มาที่มา
มีถุงกล้วยนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
มีหลายถุงนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นำมามอบให้น้องตุลานะครับ
พอพอมึงเอ้ย ตา
โอ๊ย
นี่นะครับ
เอาตุลาตุลา ตุลามันนี่หน่อยเร็ว
นี่
นู่นลูกวะ ไป อันนี้ลูกอันนี้
แหมตาบอกว่ามานี่มานี่
นี่เราก็จะป้อน ป้อนคุณแม่เลยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
นี่นะครับ
เอาถอยนะครับถอยหน้าถอยหลังนะ
คุณแม่
โรสตาร์
สวย
น่ารัก
คุณแม่ชื่อวันดีนะครับ นี่ครับ เราก็จะไม่ไม่ไม่ให้แต่แม่นะครับ เราก็จะเอาให้พี่เขาด้วย อาจจะมาช้าแต่ก็มานะครับ หลังจากยุ่งๆมาหลายวันนะครับ ก็จะเป็น เอาสับปะรดมาลงใกล้ที่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถเข้าไม่ถึง ดูนะครับ
มันน้อยเฮ็ดไหน
นี่ครับ เราก็จะให้ดู กล้วยให้ น้องมีนานะครับ
สวัสดีกันอยู่ค่ะ
ทำไงลูกทำไงสวัสดีค่ะเร็ว
สวย อืม
วันนี้ควรจอย
ให้ เอฟซีมาดูนะครับเข้ามาติดตามดูนะครับว่าน้อง
ควรจอยก็มากับ พ่อน้องทองเพชรนะครับ
ตุลามีความ
นี่ครับ
น่ารักขนาดไหนนะครับ
ดูครับ โอ้พ่อน้อง
สวัสดีครับ ช่องพายทองเพชรนะครับ
พ่อ
วันนี้สายบุญนะครับมา ตามเคยนะครับ วันนี้สรุปเอาสับปะรดมาฝากนะครับ นัดบอกนัด
เอาต้นบักนัดมาฝากนะครับภาษาลาวครับ
ติดตามเรานะครับ
เจอครับ
กำลัง
ตกตั้งใจเลยครับ
กับตั้งใจมากนะครับ แม่เอาไปกินนะครับน้องเขาก็ ไป ไปเล่นนะครับ ออกมาแล้ว
หนูทำอะไรลูก หนูทำอะไรครับ ต้องบอกว่าทำอะไรค่ะ โอ
สวยขนาดว่าได้เออสวยสวยยกมือนะครับ
้ ตาแดงๆอยู่เลยนะครับโอ้โห อุ้ยช้างแมงมด
ว่า เดี๋ยว
เอาแล้วครับถอยแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วยาก
ถอยแล้วครับ ควาญจ่อยจะเล่นด้วยนะครับ ไปแล้ว ครับ เอาตัวแสบครับ น้องตุลา
สูงสูง
น้องตุลาครับ
สูง ตุลาสูงสูง
ดูครับ ตัวดำม่องๆเลย
ตุลา
ก็รู้สึกดีใจนะครับ
สูงสวยสุขสวย
รู้สึกดีใจที่ได้มาเล่นกับน้องนะครับ
ยกมือสูง สูงสูงสูงลูกสูงสูง เห็นบ้านนั่น
นี่เขาจับมือครับเขาจับมือนี่เขามาเล่นกับควานจอยครับ น่ารักครับ น่ารักจังเลย
สูงสูงมือสูงสูง สูงสูงลูก
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
สูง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 
ดูครับ
อ่าสูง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 
จะมาเล่นด้วยไหมครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาทำไมครับเอาเอา เอาโอ้ยทำร้ายอย่าอย่าลูกอย่าโอ้โห ปากกัดนะครับ
เอ้ย
ทีนี้ก็โอ้
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ย
โอ้เอ้ย ไอ้ ตาย เสร็จแน่ๆเอ้ย เอ้ยนี่แน่เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมโอ้เข้ามาทำไม
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับโอ้กัดขานะครับ
ช่วยด้วย
น้องมีนาเอ้ยให้ช่วยจริงเปล่านี่โอ้น้องมีนาครับโอ้โหน้องมีนาแล้วก็
ช่วยด้วย
สงสัยโกรธอะไรมาเนี่ยครับ โอ้ไม่แล้วไม่แล้ว
ทำไมมาช้าจัง
ไม่แล้ว
สงสัยน้อยนะครับ
นี่
กำลังกำลังคันเลยครับช่วงนี้
โอ้โหแข็งแรงมากเลยครับ
ครับกำลังโชว์พลังครับ
โอ้โห เอามีนาทำไมทำอะไรกัน เอา เอ้ย อ่า ครับโอ้น่ารักมากเลยครับดูดูครับดู อันนี้เขาคือเขาเล่นนะครับเขาหยอกนะครับเพราะว่า เขากำลังอันนี้ครับผม
ตามภาษาช้างเด็กนะครับ
ครับ ตามภาษาช้างเด็ก
ครับตอนนี้เรายังไม่ถือสาน้องนะครับ ให้น้องเล่นครับเป็นหุ่นให้น้องเล่นครับ
เอาเอา
เอาครับโชว์พลังครับว่าใครจะแน่กว่าใครครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวพ่อไหวก็จะหาหาหาลูกบอลมาให้นะครับ ครับผม จะได้ให้น้องไม่เหงานะครับเล่นออกกำลังกายนะครับลูกฟุตบอลนะครับ มีบาสลูกบาสลูกฟุตบอล ของเล่นนะครับน้องเขาเล่นเป็นแล้วครับ
ดูครับดูครับ
น้องเขาจะได้ออกกำลังกายครับผม
เอ้ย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 
ภาพก็จะได้แข็งแรงเฮ้ย
<laughs> ดูครับมาเล่นกับควาญจ่อยครับ เออ
เอาอีดีด้วยนะ
ดูนะครับ
รู้มาแล้วเก็บ
อันนี้เป็นความทะเลนของช้างเด็กครับ เออ
ก็แล้วรู้มาเก็บได้น่ะ เออเออ ก้น
ดูนะครับ
ใครเอาบนเลือดได้น่ะ
มาเล่นกับควาญจ่อยนะครับเราเพิ่งเจอกันวันแรกนะครับ
ลูกสาวจะบอกเก็บ
โอ้โห
ดันไว้หน้าดันไว้มันดันแห้งเลย
ดูนะครับดูนะครับ
เออเออ เออ
กำลังคันครับ
ดีว่ะมังย่องมังย่อง
กำลังคันนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ พูดเอาขาขึ้นแล้วเอาขาขึ้นแล้วปล่อยเอาขึ้นรถบ่ไม่ได้เอาขึ้นรถ
ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ฝากความน่ารักน่าชังของน้องด้วยนะครับฝากติดตามน้อง ช่องพังใบเฟิร์นด้วยครับ ควาญจ่อยเพิ่งมีโอกาสมาเยี่ยมน้องนะครับวันนี้ คุณแม่ เอฟ ซี นะครับ ให้ควาญจ่อยมาเป็นสารสะพานบุญนะครับ พาน้องนะครับ เอากล้วย สับปะรดนะครับ เริ่มเริ่มจะเล่นแรงแล้วนะครับ เริ่มจะเล่นแรงครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพังใบเฟิร์นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ควาญจ่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตอนนี้ควาญจ่อยก็ กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ
มันดี
ก็
มันดี
ยังยังยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ
มันต้องลุก
ก็ต้องติดต่อพรรคพวกเพื่อนๆนะครับว่ามีงานอะไรให้ ทำบ้างนะครับเพื่อเป็นรายได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ยังลำบากนะครับ ยัง มาใหม่ๆเนี่ยเหมือนกับ เรายังทุกอย่างอะไรยังไม่ลงตัวไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ก็อย่าลืมช่องพังใบเฟิร์นครับ
เอ้า แม่ทำอะไรนี่ครับนี่
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ครับ
เอาเอาคุณแม่ แม่วันดีทำอะไรล่ะ
สวัสดีครับ